เห่าไม่หยุด เห่าอยู่นั่น อืมอืม ตื่นเช้ามามันหิวอะเนาะ ได้กินแล้วหยุดเห่า แล้วข้าวกินอีกปะเนี่ย ฮะ หรือนมพอละ ข้าว ข้าวไม่สนใจละ อือหือ อย่างกับภาพนิ่ง ภาพย้อน ภาพรีซ้ำ หืมหมาฝรั่งกินนม โอ้โห เอาให้เกลี้ยง เอาให้เกลี้ยง แล้วข้าวอีกวะเนี่ย เนี่ยยังยังเอาอีกหนูจะเอาอีก อื้อหือจริงๆ หมาฝรั่ง หมดแล้ว หมดแล้ว นี่ หยุดเห่าได้แล้ว